สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันแล้วกับผมMotorBeeนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ นาฬิกา Smart Watch นะครับผม ตอนนี้ผมสั่งมาจาก Shopee แล้วครับท่านผู้ชมในราคาเพียงแค่ สามร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น insert นะครับในการแกะกล่องให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก็บอกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือเจ้า Smartwatch T ห้าร้อย นะครับผม ราคานะครับรวมส่งก็ไม่เกินประมาณ สามร้อย นะครับประมาณนี้ ภายในตัวกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีสายนะครับเป็นซิลิโคน ก็ถือว่า ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีเคสโหนี่คือแบบว้าวเลยทีเดียวนะครับมีเคสแถมมาให้แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่ามีเคสมาเนาะมีเคสมีฟิล์ม โอ้โห มีฟิล์มแถมให้มาอีกครับ มีฟิล์มแถมมาให้นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับผมตัวนี้นะครับในเรื่องของการชาร์จเขาก็จะเป็นแบบ แถบแปะลงไปนะครับในการชาร์จ นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมมากับหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียดก็ประมาณสัก สี่ร้อยแปดสิบ พี ประมาณนะครับประมาณนี้นะครับความรู้สึกนะครับจากความรู้สึกของผมประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี ไม่ได้ชัดเบอร์บองอะไรล้านแปดขนาดไหนหรอกครับนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นไม่มีนะครับผมเขาไม่ได้โฆษณาตรงนี้ไว้ นะครับผม ซื้อมาใช้งานประมาณเกือบเดือนละนะครับถามว่า แบตเตอรี่ อยู่นานไหม บอกได้คำเดียวนะครับว่าแบตเตอรี่นั้นชาร์จวันต่อวันนะครับผมแต่ถ้าดูแค่นาฬิกาก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับอันนี้ที่ผมไปใช้งานนะคุณอื่นซื้อไปแล้วเป็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับบางทีแต่ละคนก็ได้รับของที่แตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับผมเจ้านี้ก็จะมีโหมดหลายโหมดนะครับผมมีการเต้นวัดการเต้นของหัวใจได้มีวิ่งนะครับมีกระโดดมีนั่งลงนะครับมีบาสเกตบอลนะครับมีเทนนิสมีวอลเลย์บอลนะครับมีขี่จักรยานแบดมินตันแล้วก็โหมดตอนนอนนะครับจับในเรื่องของชีพจรหัวใจครับผมความดันนั่นต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ก็ตามราคาเนาะมันก็จะมีโหมดควบคุมนะครับในเรื่องของการ touch screen หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีติดค้างหรือว่าบางทีเนี่ย touch แล้วก็มันเวอร์ไปบ้างนะครับหรือว่าเราไปโดน แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกตัวนี้ก็สามารถโทรได้มีไมค์อยู่ที่เครื่องนะครับอันนี้ผมลอง test แล้วนะครับแต่เสียงมันก็ยังเหมือนแตกๆหน่อยไม่ได้ชัดเวอร์วังอะไรไปนะครับก็ใช้พยายามฉุกเฉินได้แต่ก็ถ้าไม่อยากจะให้มันกินแบตหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปปิดมันซะสามารถปิดได้ครับถ้าคุณโหลดแอป Flippo อีกแล้วครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยครั้งหนึ่งผมเคยรีวิว smart band ไปใช่ไหมก็จะแอป Flippo นั่นแหละนะครับผมก็เหมือนเขาโคเหมือน Flippo มันเป็นแอปแบบเหมือนเป็นแอปเกี่ยวกับเอ่อ พวก smart watch smart band นะฮะที่เป็นราคาถูกๆก็ไป co กันนะฮะก็ใช้โหมดถามว่าโหมดในการใช้งานเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็เป็นโหมดพื้นฐานที่ให้เรานั้นได้ศึกษากันนะครับผม การใช้งานนะครับในเรื่องของการตั้งค่ามันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการ สั่นแล้วก็โชว์ขึ้นมาสั่นแล้วก็โชว์ขึ้นมาถามว่า ใช้งานแล้วดีไหมบอกเลยคำเดียวว่าโคตรเปลืองแบตเลย <laughs> นะครับ กดดีกว่าครับ <laughs> สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้กดดีกว่า แต่ถ้าถามว่าเออมันก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งแต่บางทีผมทำงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาสั่นหน่อยนึงมือสั่นหน่อยนึงปุ๊บเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาละสั่นหน่อยก็โผล่ขึ้นมาละนะครับผม อันนี้ก็นะแนะนำก็ไปปิดมันนะครับไปปิดมัน นะครับผม แล้วก็ยังมีในเรื่องของเขาเรียกว่า หน้าจอนะครับเราก็สามารถเอารูปของเราเนี่ยมาเป็นหน้าจอพื้นหลังได้นะครับผมแต่ถามว่า มันดีไหม มันลำบากนะครับบางทีก็โหลด ได้บ้างบางทีก็โหลดไม่ได้บ้าง ยากในการใช้งานยากนะครับก็ คนชอบก็ทำนะถ้าคน ไม่ได้ติดใจอะไรสำคัญก็ไม่ต้องไปทำมันแล้วครับผม อ่านะก็ประมาณนี้นะครับผมในการใช้งานก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยผมไม่ได้ติดฟิล์มนะเพราะว่าเอ่อผมรู้สึกแบบมันติดยากอะฟิล์มที่เขาให้มานะเออแต่ก็มันก็หน้าตาคลับคล้ายคลับคาพวกของมียี่ห้อนะก็อาจจะสั่งแล้วมาเทียบได้ส่วนเคสเนี่ย ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นซิลิโคนนะครับผมก็ถือว่า อืมก็เป็นเคสคุณภาพที่ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งนะหรือว่าใครอยากจะเอาแบบเคสยี่ห้อดังๆมาใส่อันนี้ก็ลองดูแล้วกันผมว่ามันน่าจะใส่ได้กันนะดูดิ โคตรจะเหมือนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นะฮะโคตรจะเหมือนเลยเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ได้มาชี้แนะหรือไม่ได้มาโฆษณามารีวิวให้กับท่านผู้ชมไปดูว่าความรู้สึกเป็นอย่างไร นะครับเหมือนเดิมครับดูไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับ แล้วผมจะเล่านะครับ ที่ผมที่ผมบอกไว้เมื่อช่วงต้นคลิปว่ามันไม่ได้กันน้ำใช่ไหมครับผม ตัวนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับผมแต่ผมชอบใส่แล้วคืออยากจะรู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้โฆษณาว่ามันไม่ได้กันน้ำเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ตอนแรกล้างไม้ล้างมือปกติไม่มีปัญหาแต่พอวันฝนตกผมใส่ผ่านฝนเลยเดินผ่านฝนเลยนะครับกลับมาถึงบ้านแบตหมดชาร์จแบตหน้าจอขาวจ้าบอกว่า พังแล้ว <laughs> พังแล้วยังไงก็พังแล้วก็ชาร์จไว้ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงก็ผ่านไปคืนตกเช้ามาอีกที ก็คือว่าเออกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปแบบสมบุกสมบันลุยนงลุยน้ำอะไรอย่างนี้หรอกครับผมก็บางทีใครซื้อมาแล้วบางทีแบบบางคนนะครับ ก็งบน้อยนะครับอยากจะได้แบบจะมีแบบนี้จะได้ใส่บ้างอยากจะรู้อนาคตจะได้เป็นแรงบันดาลใจและซื้อของที่มีคุณภาพที่ดีกว่านี้ต่อไป นะครับผมตอนนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณได้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Smartwatch T ห้าร้อย ตัวนี้ นะครับผมก็ ก็จะเป็นการรีวิวจากการใช้งานของผมนะครับหลักๆของผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะดูนาฬิกา วัดการเต้นของหัวใจนะครับมีวิ่งเล็กน้อยนะครับผมก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณเท่านี้ นะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญคือว่า แบตเตอรี่ของเขานั้นอยู่ได้เต็มที่นะครับให้ดูนาฬิกาเนี่ยสองวันถึงสามวันแต่ถ้าคุณต้องใช้โหมดอย่างอื่นด้วยเนี่ย วันต่อวันครับนี่เป็นข้อพิจารณาที่ใหญ่มากแบตเตอรี่เขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับแค่ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิแอมป์แค่นั้นเอง นะครับ โอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหากทุกท่านชอบใจพวกนี้ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมแนะนำหรือว่าใครซื้อไปแล้วนะครับมีความรู้สึกอย่างไรอยากจะแนะนำเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อ่ะคอมเมนต์พูดคุยไว้นะครับเพื่อนะครับมีคนที่เขาอยากซื้อเขาได้มาเห็นว่าเออชั่งใจดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็บอกไปนะครับในแอปของเขานะคือ Fippo เนี่ยมัน มันจะค่อนข้างจะใช้แบบ ภาษามันเป็นภาษาที่ไม่ได้คิดเองเป็นภาษาที่แปลจาก Google อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะแบบงงๆนิดหน่อยก็คลำๆกันดูแล้วกัน นะครับผมโอเคจบไปเพียงนี้MotorBeeสวัสดีครับ